โอเค สวัสดีครับ พบกับตะลุยโจทย์ NL2 นะ Day 66 นะครับ เหมือนเดิมนะ ใครที่เวลาน้อยหรือรีบเนี่ยก็ไปในช่วงนาทีสุดท้ายเพื่อฟังสรุปฟังเฉลยได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีเวลานะ ลอง pause วิดีโอลองทำเองก่อน แล้วถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ ไปดูกันเลยนะ 35 ปีผู้หญิงเนี่ยมาด้วยเรื่องของปวดข้อมือขวานะเป็นมา 2 สัปดาห์ อาการปวดเนี่ยเป็นมากขึ้นเวลาที่จะขยับข้อมือกำข้อมือนะครับ มีประวัติว่าเพิ่งคลอดลูกชายไปนะครับ เมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะครับตรวจร่างกายมี swelling ที่บริเวณ นิ้วโป้งนะ แล้วก็ เวลาจะขยับนิ้วโป้งเนี่ย แล้วข้อมือเวลาจะหยิบของเนี่ยรู้สึกว่ามันยากลำบากนะครับ ถามด้วยวินิจฉัยนะ จริงๆ ปวดบริเวณข้อมือตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาหยิบจับของยากเนี่ย จริง ๆ ก็นึกถึงอะไรครับ De Quervain ใช่ไหมครับ De Quervain เนาะ De Quervain tenosynovitis นะครับก็4นะทีนี้เราไปดูก่อนทบทวน ก่อนอื่นนะพี่อยากให้ดูว่าเวลานิ้วโป้งเราขยับแต่ละท่าเนี่ยมันเรียกว่าอย่างไงนะอย่างเงี้ยถ้าเราตั้งนิ้วโป้งขึ้นมาอย่างนี้นะเรียกว่า abduct นะครับ นะถ้าไปชิดกันก็เป็น adduction นะ หรือถ้าเอานิ้วโป้ง ทางออกนี้ก็เป็น extension ตามรูปนี้เลยนะครับ อย่างนี้ก็ flexion นะ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้เอ้ยนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยมาชนกันก็เป็น opposition แล้วก็ มีครับประมาณนี้นะให้ดู ทีเนี้ย De Quervain tenosynovitis เนี่ยมันจะมี อะไรที่ควรรู้บ้างนะครับ อย่างแรกนะที่เราควรรู้เลย คือ นะครับมันมีการ inflame มีการ swelling นะครับของตัว tendon sheath นะ บริเวณ abductor pollicis longus และ extensor pollicis brevis นะครับ อันนี้เนี่ย ถึงเวลาเนี่ยอันนี้ต้องจำให้ได้นะครับ เราอาจจะไม่ต้องจำชื่อเต็มขนาดนี้ เราอาจจะลองคุ้นๆนะครับ เป็น นี่ APL กับ EPB นะครับ APL ก็อาจจะจำเป็น Apple ก็ได้ EPB ก็อาจจะจำเป็น F เหมือนลิงนะ Apple กับลิงเนี่ยอันนี้เราจะได้ พอจำได้ พอไปถึงข้อสอบมัน จะจากชื่อย่อเนี่ยก็จะได้ กลายมาเป็นชื่อยาวได้และตอบได้นะครับ อันนี้ต้องจำนิดนึงนะ แล้วก็ต้องรู้ว่ามันเป็น extensor tendon sheath ด้วยนะครับ compartment 1อันนี้ต้องรู้เนี่ย อันนี้ต้องจำเลยนะครับ มันเกิดได้ยังไงนะ มันเกิดจากคนที่มีการ abduction หรือ extension ของนิ้วโป้งเนี่ย ซ้ำๆหรือใช้นานๆนะครับ extension หรือว่า abduction ของนิ้วโป้งซ้ำๆเวลาเป็นเวลานานนะครับ ดังนั้นอาการปวดนะก็จะเป็นแถวๆนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะ ก็จะเป็นแถวๆ radial styloid พอดีนะครับ และมี test ที่ต้องรู้นะครับ คือ Finkelstein test นะครับ Finkelstein ทำไงนะก็คือกำเหมือนกำหมัดนะครับกำหมัดนะและ ulnar deviation ปุ๊บคนไข้ก็จะปวดมากบริเวณ radial styloid โอเคไหมนี่ต้องจำท่าหนึ่งจำชื่อ test ไปบางทีเขาไม่ได้ออกเป็นชื่อ test โดยตรงเขาออกเป็นวิธีการตรวจ เช่นแบบว่าให้กำหมัดแล้วก็ulnar deviate แล้วปวดมากขึ้นอย่างเงี้ยก็ต้องจำเป็นแบบบรรยายไปด้วยนะครับ การรักษาเนี่ยอย่างแรกเราก็ต้องลดการใช้งานใช่ไหมครับ ก็อย่าไป extension abduction ไอตัวนิ้วโป้งเยอะนะครับ หรือเราอาจจะใช้ thumb spica splint แบบนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการเหมือนตรึงไว้นะครับ ไม่ให้ขยับนะครับ แล้วก็ให้เป็นยาพวกกลุ่ม NSAID นะแล้วถ้าไม่ดีขึ้น ค่อย steroid injection นะครับ และถ้า steroid injection แล้วไม่ดีขึ้น ฉีดไปครั้งสองครั้งไม่ดีขึ้นนะครับค่อยมาพิจารณาเรื่องผ่าตัด ก็จะเป็นการ release ไอตัว first dorsal compartment นะครับ ออกก็อ่ะในข้อนี้นะปวดเวลาที่ขยับข้อมือหรือกำมืออ่ะก็เข้าได้ใช่ไหมจับหยิบจับของก็จะยากเนี่ยนะครับนะหยิบจับของก็จะปวดมากขึ้น ก็ตอบข้อ 4 De Quervain นะครับอ่ะดูอีกข้อหนึ่งครับผู้ป่วยชายทำงานพนักงานออฟฟิศใช่ไหมครับแบงก์ออฟฟิศก็คงจะมีการใช้พิมพ์คอมอะไรต่างๆนานาก็จะมีฟังก์ชันของ thumb extension abduction แน่ๆนะครับ ก็คงใช้เยอะนะครับตรวจร่างมาด้วยเรื่องของปวดข้อมือขวาเหมือนกันนะและปวดมากขึ้นเวลา hyperflexion นะครับ และ ulnar deviation ก็โอเคนะก็น่าจะเข้ากับเรื่องของไอตัว Finkelstein test นะครับนะก็ตอบ De Quervain นะครับอ่ะต่อมาครับ 15 ปีผู้หญิงนะมาด้วยปวดบริเวณ radial styloid มี swelling และ tender บริเวณ radial styloid Finkelstein test positive จริงๆ โจทย์ให้มาว่าเจ็บเวลา ulnar deviation อันนี้ก็คือโจทย์บรรยายมาแล้วเราก็แปลงว่าน่าจะเป็น Finkelstein test positive ก็ถามว่าแต่ว่าไม่ถามตรงๆ มันถามว่า associate กับ structure ใดนะ จริงๆ เราก็จำได้ว่า APL หรือ Apple ใช่ไหมกับ EPB หรือ extensor pollicis brevis ใช่ไหมครับอ่ะกลายเป็นว่าไม่มีใน choice แต่ที่เราพี่ให้จำเพิ่มนี่คือเป็น extensor tendon sheath ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น first compartment ลองหา อ่ะก็มี extensor sheath of thumb tendon นี่ก็ตอบข้อ 4 นะครับ มันต้องจำเพิ่มไปนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ49 ปี พนักงานธนาคารเหมือนเดิมนะ พนักงานธนาคารเหมือนเดิม ปวดข้อมือเวลาใช้นิ้วโป้งจะยิ่งปวดบริเวณ radial styloid ปวดมากขึ้นเวลาทำ ulnar deviation ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็น De Quervain นะครับข้อ 4ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ จริงๆโจทย์เรื่อง De Quervain เนี่ยออกบ่อยเหมือนกันนะออกบ่อยเหมือนกันแล้วก็ไม่ยากเลยนะ ก็จะมีทั้งแบบ diagnosis ตรงๆนะครับ หรือถาม structure เพิ่มนิดนึงก็ต้องจำ APL แล้วก็ EPB ใช่ไหมครับ แต่บางทีก็ออกเรื่องของว่ามันเป็น extensor sheath tendon นะครับ หรือว่าเป็น first compartment อันนี้ต้องจำเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดน้องๆ คนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน day 67สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ